ครับสวัสดีครับผมอิดครับจาก A1 Food Product นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 นะครับกันยายนนะครับ2568 นะครับก็อยู่ที่สาขากรุงเทพนะครับก็อยู่ที่ประเวศนะครับพัฒนาการ 61 นะครับก็อยู่ในหมู่บ้านเมืองทอง2/2นะครับก็จะมีบริการส่งสินค้านะครับทั่วกรุงเทพนะครับก็ลูกค้าสนใจก็สามารถทักสอบถามรอบรถหรือว่าเขตที่ส่งได้นะครับก็ผมนะครับเป็นโรงงานผลิตพวกไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับเนื้อหมูสไลด์นะครับเนื้อหมู shabu นะครับหรือว่าเรื่องหมูนะครับอยากได้สเปคแบบไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นสาขาที่2นะครับสาขาแรกก็อยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็สาขาที่3จะอยู่ที่พัทยานะครับแล้วก็มีภูเก็ต ครับร้านที่กรุงเทพนะครับก็จะเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเปิดอยู่ที่ประมาณ7โมงนะครับถึง4โมงเย็นนะครับหรือว่าจะเป็นวันเสาร์ก็จะเปิดประมาณ7โมงนะครับถึงประมาณบ่ายโมงนะครับหรือว่าถ้า late กว่านั้นก็ยังไงก็ลองทักไลน์แอดมาสอบถามได้นะครับก็วันเสาร์จะอยู่ที่งานหน้างานนะครับว่าถ้างานเสร็จเร็วก็จะปิดครึ่งวันนะครับถ้างานเสร็จช้าอาจจะ late ไปนิดนึงนะครับแล้วร้านผมก็หยุดวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็อนาคตนะครับเปิดที่สาขาอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับบางแคนะครับก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ปากช่องนะครับที่โคราชนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับถ้าลูกค้าสนใจภายในเขตนั้นก็สามารถสอบถามได้นะครับก็ผมก็เป็นโรงงานผลิตพวกไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับมาตรฐาน HACCP GMP นะครับแล้วก็พวกเนื้อหมูสไลด์เนื้อหมู shabu นะครับยังไงผมฝากติดตามร้านผมไปด้วยนะครับก็มีทั้งช่องทางนะครับมีเพจนะครับ LINE นะครับ แล้วก็ทั่วๆไปก็จะเป็น Facebook นะครับสอบถามติดตามได้นะครับ